อืม
ครับ
มาดูมาตรการแบ่งเบาค่าครองชีพของประชาชนกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดมาตรการที่ช่วยเหลือลูกค้าในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับล่าสุดนี่ออกมาตรการที่ เจ็ด ออกมาแล้วครับพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือน อันนี้สำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการแฟลตอพาร์ตเมนต์และผู้ประกอบการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยไปติดตามได้จากสกู๊ปพิเศษครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ลูกค้าของธนาคารที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จัดทำโครงการธอส.ช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติก่อนหน้านี้ได้ออกไปแล้ว หก มาตรการ ซึ่งลูกค้าได้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้า หก มาตรการนี้แล้วเป็นจำนวนถึง สามแสนแปดหมื่นหกร้อยแปดสิบสอง บัญชี วงเงินกู้ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท และล่าสุดได้จัดทำมาตรการที่ เจ็ด พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยระยะเวลา หก เดือนสำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการ แฟลต อพาร์ตเมนต์ และผู้ประกอบการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท และทำนิติกรรมภายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี มีเงินทุนและสภาพคล่องเพียงพอในการดำเนินธุรกิจและรักษาการจ้างงาน แบ่งเป็นกรณีสินเชื่อแฟลตให้พักชำระดอกเบี้ยได้อีก สิบสอง เดือน จากนั้นให้ทยอยชำระดอกเบี้ยที่พักชำระไว้ภายใน ยี่สิบสี่ เดือน หรือ สามสิบหก เดือน ตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ส่วนกรณีสินเชื่อพัฒนาโครงการให้ชำระในช่วงท้ายของสัญญากู้เงิน ลูกค้าที่สนใจสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ call Center โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์